อ๋อขายขายเสื้อผ้าแบบไหน
แบบสมัยใหม่จังซี่เจ้าค่ะกับคนทำงานคนใส่ข้าราชการไปจังซั่น
อ๋อ อ๋อ ผัวอะไรเฮ็ดหยังผัว
เฮ็ดนำกันเจ้าค่ะ
บ่เฮ็ดน้ำกันแม่แม่อันนั้นเฮ็ดน้ำกันอยู่กูว่าเฮ็ดผู้เดียวได้ครับ
ช่วยกันเจ้าค่ะ
อ๋อ อะกูว่าแล้วอ่ะ ฮะ ฮะ
ไม่ใช่เจ้าค่ะ
เห็นไหมเห็นไหม ขายดีอยู่ตัว
พอได้อยู่ได้กินอยู่เจ้า
อ๋อกันพ่อได้อยู่ได้กินพักกันมาบวชใช่ล่ะ กันจะว่าแนวเนี่ย บ่จะหาจะขายเสื้อผ้ามันบ่ได้กินอยู่ นะ อย่ามาตัวกูว่าบ่หาก็บ่ได้กินนี่มึงอย่ามาตัวกูว่าเถอะ มันมันอยากได้แล้วอื่นดอกกูว่า มันหนีบ่ได้ย้อนความหัก ความหวงความห่วง นะ มึงรู้ว่าทุกข์ที่แท้จริงคือหยัง คือห่วง ห่วงคือบ่วงเพิ่นเอิ้นบ่วงนะ อ่าบ่วง นะบ่วง อ่ะ บ่วงตัวเนี้ยหนักหน่วงมาก นะ มารจริงๆอ่ะไม่ใช่อย่างอื่นหรอกมารที่แท้จริงก็คือคนที่เราห่วงที่สุด อ่านะ
ตัดยากด้วยเจ้าค่ะห่วง
โอ้ยดูสิมันอ้วนขนาดไหนมันก็ตัดยากอยู่แล้วมัน ฮะ
ลูกก็อ้วนเจ้าค่ะลูกก็ตัดยาก
ใช่ อ่า
ลูกสามคนก็อ้วนๆทั้งนั้น
ไม่ ใช่ใช่คือคือห่วงตัวเนี้ยนะ ท่านเรียกบ่วงแห่งมาร นะ มารที่แท้จริงคือคนที่เรารักที่สุด ไม่ไม่ใช่ว่า อย่างอื่นหรอกไม่ใช่อยู่ข้างนอกเลย มันจะรัดในใจเราไว้ ทีนี้เราจะเอาออกได้ยังไงอ่ะ
นี่เจ้าค่ะ
อ่า
ก็เลยมาหาหลวงตา
ใช่ อ่าถ้าอยากเอาออกมึงก็ต้องไม่มีมึง
เรารักเราเจ้าค่ะ
ไม่มีตัวมึง ถ้ายังมีตัวมึงเอาออกไม่ได้ คล้ายๆกับมันมีหลัก และเชือกสองสามเส้นเนี่ยมัดมึงไว้อย่างเงี้ย ถ้าหลักไม่มีเนี่ยเชือกสองเส้นก็หลุดร่วงไป นะ จำไว้ ลักษณะนั้นนะนี่นี่ธรรมะพระพุทธเจ้าเป็นอย่างนั้น ใครจะเก่งกาจขนาดไหนภาวนาเก่งขนาดไหนมีฤทธิ์ขนาดไหนนะถ้ายังมีตัวนี้อยู่ไม่มีทาง เห็นเทวทัตไหมฤทธิ์เทวทัตที่เก่งมาก นะ เพราะฉะนั้นคนจะบอกว่าโอ้ยอาจารย์ตรงนั้นรู้ว่าละจิตคนรู้ว่าละจิตที่ของกระจอกมาก นะ ยังไม่ใช่การตรัสรู้เนี่ยไม่ใช่ไปรู้คนอื่นนะ นะ
ค่อยๆตัดใจเหรอคะเจ้าคะหรือว่า
อืมใช่ใช่ใช่
ค่อยๆตัดใจ
ไม่ใช่ตัดใจนะ
ค่อยๆปลดออก
ขัดใจเนี่ยจนไม่มีใจอ่ะ เพราะใจนี่แหละเป็นมหาเหตุ จำไว้ ตอนหลวงตา บวชบวชใหม่ๆเนี่ย หลวงตาร้องไห้ทุกคืน คิดถึง โยมแม่บ้าน แล้วก็เกลียดอาจารย์ จริงอาจารย์ก็บังคับไง อยากให้ภาวนาอยากให้กูเป็นพระอรหันต์เนี่ย ท่านคงฟังอยู่เนี่ย <laughs> จนบางวันกูโมโหจนจะต่อยกัน <laughs> จริงกูก็เริ่มเกลียดท่านไง แล้วก็คิดถึงโยมแม่บ้าน และคืนนั้นกูกูไปนอนอยู่ในห้องสมุด มันทุกข์อ่ะ แต่มันยื้อกันอยู่กูเลยเห็นสองอย่างเนี่ย ความความความห่วงความรักกับความชังอ่ะความเกลียดเข้าใจไหม อ่า อ่ากูก็เลยวกมาที่นี่ถ้าไม่มีกูก็จะไม่มีสองอย่างนี่เห็นไหม ฮะ เข้าใจไหม
มันยังทำไม่ได้
ทำไม่ได้หรอกมึงอ่ะ <laughs> ทำไมท่านถึงบอกอยู่ฟากตายอยู่เลยตายอ่ะ ฮะ
อะไรนะเจ้าค่ะ
ทำไมมันอยู่ฟากตายอยู่เลยตายเนี่ย ทำไมท่านพูดอย่างเงี้ย เข้าใจไหม อ่ะ ไอตัวยึดที่สุดก็คือไอชีวิตเนี่ยแหละ ฮะ ไอตัวกูเนี่ยตัวยึดมั่นถือมั่นจริงๆความยึดที่แท้จริงคือตัวของเราเอง ฮะ ถ้ายังมีตัวอยู่คำว่าบริสุทธิ์นี่ใช้ไม่ได้ นะ เพราะว่าเพราะว่ามันแก่นแก่นของมันการยึดของมันแกนแกนหลักของการเป็นเนี่ยมันอยู่ตรงเราเนี่ยตรงตรงชีวิตเนี่ย มันถึงใช้ต้องใช้อินทรีย์ใช้อะไรนะเขาเรียก กำลังใจเด็ดเด็ดเดี่ยวมาก ที่กล้าเผชิญ มารที่แท้จริงก็คือตัวของเราเองทีเนี้ย ฮะ แล้วใครล่ะจะกล้าทำลายตัวนี้ทีนี้เนี่ยเนี่ยมันมันมันอยู่ตรงเนี้ย
ต้องตัวเรา
โอ้โหมึงต้องกล้าตาย นะ
ต้องการตาย
ไม่ใช่ไปผูกคอตายกินยาตายเนี่ยมึงอย่าไปทำนะเว้ย
ตายก็ทำใช่ไหมเจ้าค่ะ
มันตายจริงๆนะ เข้าใจไหม หลวงตาเนี่ย พูดเลยตายจริงๆ ทิ้งเลย กูทิ้งจริง ทิ้งเลยทิ้งชีวิตเลยทิ้งเลยขอถวายพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เลย ฮะ เพราะมันทุกข์ ทิ้งเลยทิ้งกูตายไปสิบกว่าชั่วโมง ถ้าพูดภาษาชาวบ้านเนาะวันนี้พูดภาษามันตายไปสิบสิบกว่าชั่วโมง นะ พอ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 กู ลุกขึ้นมาเนี่ย มันก็เปลี่ยนเป็นคนละคนเลย ไม่เคยคิดถึง ใครอีกเลย เห็นไหม ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาไม่ไม่คิดถึงเลย มันมันมันสบายไหมมึงว่า
สบายค่ะ
อ่า
ถ้าไปจุดนั้นได้สบายค่ะ
ใช่ใช่ได้สิ ได้จริงๆด้วยนั่น กูเลยโอ้ยอยู่ได้ละเนี่ยอยู่สบายแล้ว นะ บวชอยู่ได้ตลอดชีวิตแล้วอย่างเงี้ย ถึงว่าเราก็เราก็รู้แล้วว่าครูบาอาจารย์อยู่ยังไง เห็นไหม โอ้ถึงว่าตอนแรกมันอยู่ไม่สบายหรอก ยังมีมีอยู่ มีสารพัดละถ้ามีตัวเนี้ย <laughs> เชื่อเนี่ย ฮะ นะทีนี้เราก็วกกลับมาวิธี วิธี มรรคอะวิธีเดินไงทางทางที่จะเดินเข้าไปสู่ตัวนี้ก็คืออานาปานสติ เพราะเพราะทำไมถึงเป็นอานาปานสติ ถ้าเราฝึกลมเนี่ยลมท่านลมยาวลมทุกแง่ทุกมุม ลมไม่มีก็รู้อย่างเงี้ยเห็นไหมที่จริงไม่หายใจก็ได้เห็นไหม เอออ่าเนี่ยจนจนทิ้งอ่ะทิ้งทิ้งทิ้งได้เลยโอ้เห็นไหม อ่ะ เรียนรู้อยู่ทุกแง่ทุกมุมของลมอ่ะนะ หายใจมั่งไม่หายใจมั่งไม่หายใจสักสองชั่วโมงสามชั่วโมงก็ได้เห็นไหม เห็นไหมมันจะชำนิชำนาญในชีวิตในการตายเห็นไหม อ่า
ฝึกกาย
ฮะ
ฝึกกาย
ฝึกใจก่อนตายไง <laughs> ใช่ใช่ทีนี้มึงก็จะรู้แก่นแท้ของชีวิตจริงๆนะ นะคือเนี่ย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 
ไม่มีอะไร
อืม
มันจะรู้มันไม่มีอะไรใช่ไหมคะ
ไม่ไม่ไม่รู้นะมึงก็ลองฝึกไป นะ ฝึกไปจนจนมึงกล้าทิ้งอ่ะมึงจะไม่กลัวตายเลยทีเนี้ย นะ มึงจะรู้เลยว่าโอ้ไม่ไม่ไม่ต้องมีลมหายใจก็ได้อะไรทำนองนี้เพราะตอนมึงฝึกใหม่ๆมันจะอึดอัดมากจะกลัวตาย <laughs> จริงๆ ฝึกฝึกอานาปานสติมันจะแน่น อ่ะ
ที่แรกมันคือโล่ง
โล่ง
ตอนตอนที่แรกมันก็มีความเบาความอย่างเดียวค่ะลมเขาลมออก
อ่า อ่า
ช่วงหลังๆมันจะทุกข์ค่ะหลวงตา
อ่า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 
มันมันห่อนเดียวค่ะมันห่อนมันแน่นมันก็ว่ากระสูเจ้าค่ะหลวงตาตัวสูกระสูตะตีกระสูตัวนั้นก็ห่อน
อ่า แม่นอีนี่บ่นอถามกูมือ ที่ว่ากูว่าเดี๋ยวเดี๋ยวยังคุยกันฮอดวัดก่อน มื้อนี้ไหม
ทุกข์ค่ะบ่ได้บ่ได้ถาม
โอ้ผู้ใดบุเนี่ยกูวัดกูเริ่มพอดีอันนี้แม่นแม่นแม่นมันทุก
ที่ถาม มันไม่เห็นทุกข์เจ้าค่ะ
ทุก นะ
เข้าใจคำว่า
อ่า
หลวงตาว่ามันต้องสู้คำว่าเห็นลมเพิ่นบอกว่าเบาโล่งเบาสบายแต่กี้มันเคยมีหลวงตาแต่ว่าช่วงหลังๆว่าจับลมเนี่ยจับลมลูกชัดเจนเขาทุกข์มากเลยเจ้า
เออปวดหัวพร้อม
ว่าสิรู้ข้อหัวแต่ว่าเห็นกายชัดเจนดีเจ้าค่ะแต่ว่าอาการทุกข์มันนี่
อ่า อ่าอ่าอ่า อ่า อ่าเนี่ยนี่พูดเรื่องสภาวะ เนี่ยเนี่ยสภาวะนี่บอกไปพ้นถึงอยู่
เจ้าค่ะ
นะ
ค่ะ
อ่าเอาฝึกไปบ่โลกหรอกบ่เนี่ยที่แน่นเขาแน่นเขาฮ้อนบ่เนี่ย
ฮ้อน
ฮ้อนฮ้อนภายในหัวตึงนะ
ฮ้อน
นะ หัวตึงฮ้อนจักมันเป็นอย่างทุกข์อยู่ใน โลกเนี่ย นะฮ้อนมันไม่ฮ้อนธรรมดาได้ป่ะเนี่ย
แม่นเจ้าค่ะหลวงตาเจ้า
นะ ฮ้อนแบบ โอ้โหนะ จักมันมัน คือจักมีหลอดคานไฟเอียงอยู่ อธิบายได้ยากฮ้อนตัวเนี้ย
แม่นเจ้าค่ะหลวงตาเจ้าค่ะ
นะ ข้างหลังก็จักมันยังได้ป่ะเนี่ย นะ ลำข้างหลังคือยังมีแนวเสียบอยู่เนี่ย
ยิกหยุมก็มีเลยเจ้าค่ะหลวงตาดึงดึงจังสี่ตุ๊บว่างดึงเราก็ว่างหยุมข้อเราก็ว่างผู้ขาเลยว่ากรรมผู้ขามันหลายบ่มันคือเป็นจังสี่แต่ว่าก็จับล่มตลอดเจ้าค่ะ
อ่า อ่า อ่าอ่า เข้าใจเข้าใจเรื่องนี้ไหมชมพู่แต่จะชมพู่เข้าใจกูไม่ถามมึงหรอกนะ
ผู้ขาซื้อซื้อลิตรเจ้าค่ะหลวง
ไม่ไม่ไม่พูดถึงกูจะพูดนั่งอยู่นี่มันเป็นแบบมึงหลายคน นะอ่ะอ่ะ ใหญ่ละเมียดละไมละม่อมอยู่ นี่นี่ก็เป็นเหมือนกัน นะเพราะว่าคนฝึกอานาปานสติจะเข้าไปสู่ทุกอริยสัจ นะ ทุกจะจะเห็นทุกนะ ทุกมาก นะนะไม่มีหรอกโล่งสบายอ่ะนะ นะทีนี้พอเราฝึกไปมากๆฝึกไปมากๆทีนี้จะเกิดการหนาว นี่ยังไม่ถึงเย็นใช่ไหมไม่เคยเย็น
มีเย็นเจ้าค่ะหลวงตา
โอ้เย็นเนี่ยมึงเหมือนกับอยู่ถ้ำน้ำแข็งเลยนะ
เย็นกะค่ะจะให้ว่าเย็นคือเย็นธรรมชาติของอากาศเย็นหรือตู้เย็นกับว่าแมนเจ้า
อ่า
ผู้ขาก็เลยบอกก็แบบ ที่แรกว่ามันเจ้าของป่วยเจ้าค่ะหลวงตาว่าเป็นกระป่วยบ่จนมีอาการยานการภาวนาเจ้าค่ะพอจะจับล่มปุ๊บนี่มันจะรู้เลยว่ามาเลยเร่งแอร์ขึ้นเลยเจ้าค่ะหลวงตาที่แรกเจ้าค่ะพ่อหลวงตาบอกโอ้
เออ แมน
เปิดแอร์เตรียมไว้เลยเจ้าค่ะหลวงตาเจ้าค่ะ
อ่ะ
ก็คือเก่าเจ้าค่ะมันก็ยังฮ้อน
ใครอยู่ ใครอยู่มึงมีแอกกูอยู่วัดมึงบ่มี
เปิดกระบ่อยู่เจ้าค่ะหลวงตามันก็ฮ้อนคือเก่า
ฮ้อนคือเขามันฮ้อนภายในนะ
เจ้าค่ะ
กูนี่นะที่กูพูดผ่านไปตอนกูจะตายเพราะว่ากูทุกข์ตัวนี้
ผู้ขาเห็นหลวงตาเทศผู้ขาไห้เลยเจ้าค่ะมือนั้น
นะ นะ อ่า ทุกข์มากร้อนเผาเนี่ยกูเรียกเผากรรมเผามากเลยนะ เผาเนี่ยแบบเหมือนกับอยู่ในเตาอบอะเตาถ่านอะนะนะ โอ้โหไม่มีที่อยู่นะในจักรวาลเนี่ยทุกข์นะ ทีนี้หนาวทีนี้เหมือนกับมีไอขึ้นเลยนะ นะ นะก็เลย ทุกข์มากๆจนจนวันนั้นอ่ะหา ให้อาจารย์เนี่ยไปซื้อยาสลบ <laughs> กูไม่ไหว นะนี่แหละมันทุกข์ตัวนี้แหละ นะ นะแต่ความลึกลับมันเรามากกว่านั้นแต่ว่าพูดถึงว่ามันทุกข์อ่ะนะ
เจ้าค่ะ
เออ นะ ถ้าถ้าห้าหลวงตาพูดอย่างเงี้ยนะเขา เขาไม่ได้เชื่อคำพูดหลวงตาหรอกเขาเชื่อสิ่งที่เขาเป็น เชื่อสิ่งอย่างอีนี่นะ รับรองเลยว่านะ อ่ะ อันนี้เขาเรียกเข้าถึง อ่าไม่ใช่นับถือนะเข้าถึง
เจ้าค่ะ
นะ รับรองว่ามึงจะชอบกูยิ่งกว่าผัวมึงอีก
เจ้าค่ะแม่นเจ้าค่ะหลวงตาเจ้าค่ะ
อ่ะจริงๆนะเพราะมันมันเป็นอย่างนั้น สิ่งที่กูพูดเป็นเป็นความจริงนะ ทำไมคนถึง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 เริ่มมาฟังพระสิ้นคิด เข้าใจไหมเพราะกูพูดพูดถึงเรื่องสภาวะ เข้าใจไหม กูไม่ได้พูดถึงชื่อเรื่องธรรมะนะกูพูดถึงสภาวะความเป็นจริงของอานาปานสติ พูดถึงเรื่องทุกข์ นะ อ่าทุกข์ตัวนี้แหละทุกข์ในลมหายใจเข้าก็ทุกข์ออกก็ทุกข์เนี่ยนะ นะ จนผ่านไปพอถ้ามึงดับลงได้เนี่ยมึงจะหายเลยเนี่ยแต่ว่าไอ้ตัวนี้ก็ไม่หายนะ
เจ้าค่ะ
ไม่หาย นะก็ยังอยู่แต่แต่ไม่ร้อนแบบนี้แบบนี้ นะ มันจะมีอะไรวิ่งอยู่ในตามร่างกายเขาเรียกว่ากำลังของ ศีลสมาธิปัญญากำลังของฌานพอสมควร
เจ้าค่ะ
นะต่อไปมึงจะไม่ไม่ค่อยเรื่องเจ็บป่วยเรื่องอะไรมึงมึงจะไม่ค่อยมี นะกูตอนกูป่วยนะแม่กูโยมแม่กูไปส่งโรงพยาบาลวันละสองคน <laughs> ตรวจ
ผู้ขาก็ว่าสิไปหาหมอได้เจ้าค่ะหลวงตาว่ามันเจ้าของเป็นหยัง
เออ มีมีคนหนึ่งนะ อยู่ที่อำเภอดอนตาล มันมาฟัง ไลฟ์สดมันไปฟังยังไงไม่รู้ร้องไห้ตรงหน้า หน้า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 โทรศัพท์ นะ มันเป็นอย่างนี้แหละ มันเป็นมานานมากไม่มีใครพูด นะ
ผู้ขาเคยกราบพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ที่ไปวัดเพิ่นอยู่เจ้าเพิ่นว่าไฟนรกว่าซั่นผู้ขาได้ยินคำนี้ผู้ขาบ่กล้าตอบได้ว่ามันแม่นอีหลีมันฮ้อนแบบนั้นมันมีบ่ไฟนรกเพราะว่าบ่เคยฮ้อนแบบนี้เจ้าค่ะ
ใช่ ใช่ ใช่ตกนรกทั้งเป็น
ก็เลยมั่นใจว่าต้องแม่นนรกกรรมเจ้าของเองเนาะกรรมกรรมก็ต้อง
กูถึงเรียกเผากรรมไง นะ เผากรรม ยิ่งคนทำกรรมหนักๆนะมันก็จะเห็นแต่ดีนะที่มันยังไม่ผ่านเข้าไปถึงเห็นจริงๆไงจริงไหมชมพู่
เจ้าค่ะ
ทีนี้มึงจะเห็นด้วยตาเนื้อเลย นะเห็นจริงเลยทีนี้เห็นอากาศเห็นพวกเนี้ยอ่ะกูไม่อยากพูดนะเนาะ
เจ้าค่ะสาธุเจ้าค่ะ
นะ เห็น เห็นภพชาติเห็นอะไรอย่างเงี้ยจริงๆ
ค่ะขอโอกาสหลวงตาที่แรกผู้ขาบ่ได้ฝึกอานาปานาสติได้เจ้าค่ะแต่ก่อนไปฝึกสายหลวงพ่อเทียนสายเคลื่อนไหวเจ้าค่ะ
นะ อืม
ฝึกเคลื่อนไหวตลอดแล้วมื้อนั้นเพิ่นพาไปกราบหลวงปู่ซ่าเจ้าค่ะไปอุบล ย่างเขาพ่อลงรถเจ้าค่ะ อาการเข้าไปสสงบข้างในเจ้าค่ะข้างนอกก็วุ่นวายแต่ว่าก็สงบเจ้าค่ะแบบนี้ก็บ่เคยเจอมาก่อนมันเป็นเองเจ้าค่ะออกจากวัดหลวงปู่ซ่าแล้วก็ไปวัดดอนธาตุเจ้าค่ะพอไปวัดดอนธาตุเป็นลักษณะโดดมาจับข้างในเข้าไปข้างในแล้วก็จับลมเลยเจ้าค่ะลมเขาลู่ลมออกลู่แล้วก็เริ่มบ่ปากแล้วก็ลู่ลมเจ้าของตลอดจนกลับมาจนฮอดเมืองสกลกับบ่ฮู้สิเว้าให้ฟังเจ้าค่ะหลวงตาเขาก็จับคนอื่นก็โสกันอยู่ในรถตู้
อืม
ก็เลยรู้ลมเจ้าของแต่นั้นมาเจ้าค่ะหลวงตาก็เลยเป็นคนอ้ยู่กับลมใดมาเลยเจ้าค่ะ
โอ โอ้ อืม
ผู้ขาก็เลยว่าแบบแบบนี้มันเป็นลักษณะจังไดหลวงตามาเองเลยได้เจ้าค่ะเขามาเองทั้งที่ผู้ขาบ่เคยจับลมเจ้าค่ะที่แรกเจ้าค่ะ
อืม เหมือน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 กันไหมเหมือนกันเป้เลยเนาะ กูก็ฝึกพุทโธ <laughs> กูไม่เคยฝึกลม
ผู้โทษผู้ขาบ่รู้จักเลยเจ้าค่ะหลวงตาบ่เคยคิดสิฝึกเจ้าค่ะ
<laughs> อ่ะ ใช่กูก็ไม่เคยฝึกอานาปานสติ มีคืนหนึ่งที่กูพูดเหมือนคนเอาถังเอาน้ำแช่น้ำแข็งมาเทราดกูตั้งแต่นั้นเป็นต้นมากลับมาดูลม
โอ้เจ้าค่ะผู้ขานี่แหละเห็นหลวงตาว่าโอ้เอาแต่ว่าบ่ได้เจตนาเบิ่งลมบ่เคยเห็นเจ้าค่ะมัน
อ้าว ใช่ ทุกวันนี้ก็ยังอยู่ในลมอยู่ตลอด
โอ้เจ้าค่ะ
นะ ทุกวันนี้นะ อยู่ในลมตลอด ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนอกจากหลับ นะ มันดูเองของมัน นะ ทุกวันนี้ก็ดู แต่เราไม่ดูนะมันดูเองที่เทปเป็นเอง เอา อ่ะเขาเรียกว่าอานาปานสัญญา
โอ้เจ้าค่ะ
นะที่เป็นเองนะเป็น auto เป็น auto นะถ้าพูดอย่างเงี้ย ตอนนี้เป็นไงไว้ มึงรำคาญผัวไหม ฮะรำคาญไหม
ถามหนูละคะ
ไม่ไม่ถามอีเนี่ย
ถามพี่รำคาญไหม
บ่เจ้าค่ะหลวงตา
ผัวไม่ทำอะไรเลย
ไม่ทำอะไรเหรอผัวไม่ทำอะไรเหรอ ทำแต่งาน
เดี๋ยวนี้ผู้ หมายถึงกับพ่อบ้านบ่เจ้าค่ะหลวงตา
อ่ะ
ใช่
ผู้ขาบ่ได้มีการเกี่ยวข้องกันมาหลายปีแล้วเจ้าค่ะ
นี่แน่เห็นไหมอ่า
เรามีกาบนึงหลวงตาเจ้าค่ะแต่ก่อนจะมีการถ้านอนฝันมีอาการภาษาหยาบๆนั่นเจ้าค่ะมีฝันเปียกฝันหยังเจ้าค่ะช่วงนี้ขาดมันขาดไปเลยเจ้าค่ะหลวงตาบ่มีอารมณ์อารมณ์ตรงนี้บ่มีเจ้าค่ะ
อ่าเอ๊ะ
มันก็จะมีเป็นฝันเป็นคล้ายๆกับฝันกับบ่แมนเจ้าค่ะหลวงตามาคือทดสอบผู้ขาอยู่แต่ว่าให้มีอาการในหันบ่มี
อืม
บ่มีคำว่าอาการตรงนี้ก็เป็นกระตุกขึ้นมาไหมเจ้าค่ะหลวงตาตามธรรมชาติแต่ก่อนมันเคยกระตุกแล้วมันบ่มีแล้วมีมือนึงเจ้าค่ะมันก็คือคันเว้าค่ะฝันภาษาผู้ขาสมมุติเนาะเจ้าค่ะรู้สมสมมุติอยู่เจ้าค่ะ คือจังเราไปกับผู้หญิงแต่ว่าในความในฝันนั้นมันบ่มีอาการโมโหในตรงนั้นเลยค่ะก็หูเมียขึ้นมากับเป็นเฉยๆเจ้าค่ะก็จับลมต่อเจ้าค่ะหลวงตา
อืม อ๋อ เฮ้ย เฮ้ยว่าไง เนี่ยเนี่ยเขาเรียกว่าอ่ะถือพรหมถึงถึงถึงพรหมจรรย์นะนะ พรหมจรรย์ตัวเนี้ยแต่ว่าไอ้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 ผัวเนี่ยผัวเนี่ยก็ ถือพรหมจรรย์กับเมียแต่ไม่ถือกับคนอื่นใช่ไหม ฮะ อ่า นิสัยเหมือนกูเลย นะ นะ แต่พูดถึงนะ อ่านี่แหละเขาบอกว่าอานาปานสติเนี่ยนะที่หลวงพ่อไม่อยากพูดออกสื่อนะมันมันลึกล้ำกว่านี้อีกมันจะไม่จะแจ้งเหมือนเมื่อคืนนี้ที่หลวงพ่อบอกพอแล้วอย่างเงี้ย
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
ก็จะพูดเรื่องนี้ให้มันละเอียดไง
โอ้เจ้าค่ะ
นะอ่ะ
นี่แหละเจ้าค่ะหลวงตาที่ผู้ขาเห็นหลวงตา
อ่ะ อ่ะ
เว้าตรงนี้ออกมาผู้ขาก็อยากให้คนอื่นรู้นะว่ามันเป็นจังซี่อีหลีเจ้าค่ะหลวงตาแต่ว่า
อืม
คันเว้าไปมันก็คงจะมันบ่แม่นบ่เป็นในสิ่งที่จะเว้าจังซี่แม่หลวงตาแต่ว่า
ใช่ ทีนี้มึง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 คิดว่าหลวงหลวงตาสิ้นคิดเนี่ยมีประโยชน์ไหมทีนี้ นะมีประโยชน์ไหมที่พูดเนี่ย
ผู้ขาว่า บ่บ่บ่ฮู้สิเอาไว้ตรงใดดีของในสิ่งที่ผู้ขาไว้เจ้าค่ะหลวงตาตรงนี้เจ้าค่ะ
สุดยอดเลยว่ะกูเก่งไหมวะ
เจ้าค่ะหลวงตา
แล้วมึงต้องขอบคุณอีศรีกำลังมันด้วยเว้ย
เจ้าค่ะ
เมื่อก่อนจับจับจับโทรศัพท์จนมือแงกอย่างเงี้ย นะเพราะเพราะเพราะว่ามาคุยกันเรื่องนี้อยากอยากกูก็ไม่พูดมาหลายปีเนาะ นะคือกูอยากกูเป็นช่วงฮันนีมูนเลยอยู่ห้าปีกูไม่พูดไงเพราะกู ตายเลยอย่างเงี้ยหนักจนตายเลยอย่างเงี้ยเรื่องอานาปานสติกูก็เลยอยากพักผ่อนอยู่ห้าปีเพื่อจะเรียนรู้ไปด้วย
เจ้าค่ะ
นะอ่ะ อ่ะใช่อารมณ์กามไม่มีเลยในในสันดาน นะทั้งที่กูเป็นคนที่ราคะจริตนะ อ่ะ อ่ะกูเป็นคนที่มีมีภรรยาเยอะ
เจ้าค่ะ
กูมีภรรยาตั้งแปดคนนะ กำนันยังสู้กูไม่ได้หรอกคิดจอยไปเลย นะนะ กูเนี่ยนะพูดจริงๆนะ กูเนี่ยหมกมุ่นมากถึงถึงไปขั้นเป็นโรคจิตอ่ะเมื่อก่อนนะนะ แต่พอกูมาเป็นอย่างเงี้ยแล้วไม่มีเลยทุกวันนี้ไม่มีในสันดานกูเลย นะ เรื่องพวกนี้นะคือดับสนิทได้นะ อ่ะ อ่ะ นี่คือ พูดเรื่องเรื่องพวกนี้บางทีพูดเรื่องจริงนะ อ่าคนโง่ก็รับไม่ได้หรอก <laughs> อ่ะ
ขอโอกาสเจ้าค่ะหลวงตา
อ่า
ที่เพิ่นว่าให้พิจารณากายเพื่อว่าบ่ให้ให้ทำให้ให้ทำให้ทำลายโตกูบ่มีกูจังซี่เจ้าค่ะ ให้พิจารณากาย ผู้ขาว่าการที่จับลมลมเข้ารู้ลมออกรู้ขณะที่อยู่กับลมรู้ลมเข้ารู้ออกรู้ตัวนี้มันบ่มีกูเด้เจ้าค่ะหลวงตาอันนี้ผู้ขาเข้าใจถูกบ่เจ้าค่ะหลวงตา
ใช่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 แค่มาอยู่ในตัวกูจะหายไปคำว่าตัวตนเราจะหายไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนไม่มีเลย มันมันไม่มีจริงๆมันมีตัวกูเนี่ยคือที่หลวงตาพยายามอธิบายว่าระบบปฏิจจสมุปบาทเนี่ย ใช่ไหม อ่าเหมือนเราคิดขึ้นมาปุ๊บถ้าเราไปปรุงนั่นแหละตัวตัวเราเกิดเข้าใจไหม อ่ะถ้าเรามาอยู่กับลมเนี่ยมันจะไม่ได้เกิดตัวนั้น มันก็เลยไม่มีตัวกูมันจะได้ไหมมันก็จะอยู่กับลมอยู่ตลอดเวลานะเห็นไหมมันก็จะเป็น อานาปานสัญญาหรือเป็นศีลสมาธิปัญญาโดยปริยาย
เจ้าค่ะ
นะ อ่าเพราะฉะนั้นหลักของพระพุทธเจ้าถึงเป็นเป็นธรรมะที่อัศจรรย์มากของอานาปานสตินะ นะเข้าถึงได้ไม่จำเป็นต้องมาบวชหรอก นะไม่จำเป็นเลยนะ
แล้ว ขอโอกาสหลวงตามื้อวานนี้มันเข้าใจอย่างหนึ่งเจ้าค่ะหลวงตาบอกว่า ขันคือถิ่มล่ม ไปสามเรื่องทันทีเลยหลวงตา รู้เลยว่านี่คือทุกข์เจ้าค่ะ
เออ
คำตอบมันให้เจ้าของเลยว่าไปยุ่งกับเรื่องอื่นหรือไปยุ่งกับผู้อื่นหรือไปยุ่งกับเรื่องทำออกจากล่มแล้วนี่ล่ะมึงทุกข์
ใช่ ใช่ใช่ อ้าว อ้าว
มันตอบเจ้าของหมู่บ้านชัดเจนมากเลยเจ้าค่ะหลวงตาให้บอกว่านี่นะทุกข์
อ้าว อ้าว ใช่ ต้องอยู่กับลมแต่ว่าแต่ว่าเรื่องเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ที่ ที่เป็นเป็นเป็นเองอะเนาะน้องชมพู่เนาะ อ่าเพราะว่าถ้าใครอยู่กับลมหลวงตาพยายามฟ้าถล่มดินทลายอย่าทิ้งลม
นี่แหละเจ้าค่ะหลวงตาผู้ขาเข้าใจเหมือน
เอา เอา
เข้าใจชัดเจนครับ
อืม
แบบ ให้คำตอบเจ้าของเลยว่ากลับมาอยู่ที่ลมอย่างเดียว
ใช่ใช่อ๋อนี่แสดงว่าต่อไปกูก็มี เอฟ ซี ตัวจริงอีกแล้ว <laughs> หัวมันหัวเราะแล้วเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ ถ้าเมียจะไปอยู่วัดเตรียมกระเป๋าให้อย่ากลับมาง่ายนะบางที สันดานเหมือนกำนันไง กูเป็นกูเนี่ยนะ หลวงตาเนี่ย เป็นคนที่ ผ่านทุกพวกนี้มานะ ผ่านมาจริงๆหลวงตาบวชแค่สี่เดือนกับเจ็ดวันเองนะ เนี่ยบวชสี่เดือนกับเจ็ดวันกูกูเป็นเองนะ อยู่ๆนะกูไปนั่งแค่สองนาทีมันว้าว ตั้งแต่นั้นมากูก็ร้อนมาดูลมเองอะไรเองเงี้ยหมดเลยนะกูถึงว่าเออกูก็ฝึกพุทโธพุทโธนะ ที่มึงฝึกมาเนี่ยไม่ใช่ว่ามันผิดนะ นะที่ฝึกอ่า อ่า
ฝึกฝึกเคลื่อนไหวนี่บ่เจ้าค่ะหลวงตาแต่ว่ามันก็เห็นความคิดชัดเด้เจ้าค่ะหลวงตา
ใช่ใช่ไม่ไม่ ใช่ใช่
ถ้ายังอยู่กับรู้สึกจังซี่มันจะเห็นความคิด
อ่าแต่ว่าตอนฝึกเคลื่อนไหวเนี่ยมันก็จะสะสมของสติไง
เจ้าค่ะ
เข้าใจไหม เขาเรียกสัมปชัญญะปะพะ
เจ้าค่ะ
นะแต่ตัวนี้ไม่มีกำลัง
โอ้
ไม่มีกำลังสู้ลมไม่ได้
เจ้าค่ะ
นะยังไงก็ต้องหันกลับมาสู่ลมอยู่ดีเอาสิ ไม่ว่าจะฝึกแบบไหนกรรมฐานเนี่ยยังไงก็จะกลับไปสู่ลม เพราะนั้นพระพุทธเจ้าถึงว่าตถาคตตรัสรู้ด้วยอานาปานสติ นะ นะใครฝึกลมหายใจตั้งแต่ตื่นนอนจนจนหลับนะนะไม่เกินเจ็ดวัน อย่างน้อยได้เป็นอนาคามีพระพุทธเจ้าพูดขนาดนั้น รับรองในขนาดนั้นแต่ว่าพวกเราไม่รู้จะไปอยู่เอายังไงนะหลวงตาที่มาพูดทุกวันนี้ก็เพราะพูดเรื่องพวกนี้ นะ
นี่เลยเจ้าค่ะผู้ขาถึงบอกว่า สิ่งที่มันเกิดกับผู้ขาถึงบอกว่าอยากเป็นผู้ที่ตอบแทนหลวงตาได้ว่า
มึงอย่าร้องไห้นะเว้ย มึงอย่าร้องไห้
พระพุทธเจ้าสอนว่าดูลมนี่ผู้ขาว่าสุดยอดแล้วเจ้าค่ะหลวงตา
ใช่นะ ก็ถึงว่าสิว่ากูถึงได้มาเทพกองกอยอะไรบ้าง ไอ้ไอ้ครูบาจิตบอกเทพกองกอยกู นี่นี่เยี่ยมเยี่ยมแล้วจะเจอกันนะเห็นไหม ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะ ฮะ ตอนนี้ไปได้เลยแก นะ แล้วไม่อยากเป็นอย่างเขามั่งอ่ะ ฝึกลมนะอานาปานสตินะ นอนก็ได้ นะ
แล้วหลวงตาเจ้าค่ะเวลาที่ว่าย่ามจะนอนนี่เบิ่งลมเข้าลมเข้าออก รู้มันจะชัดแล้วมันจะว่างกายไว้เจ้าค่ะ ผู้ขาก็ว่าแม่นผู้ขาบ่ได้นอน เขาก็จะนิ่งร่างกายจะนอนนิ่งลมผู้ขาก็จับลมรู้จบลมรู้ตัวรู้มันออกมาข้างนอกเจ้าค่ะหลวงตา
อืม
รู้เด่น รู้รู้อิสระแม่นเจ้าค่ะรู้รู้บ่รู้สิเว้าจังได๋ให้หลวงตาฟังเจ้าค่ะ
มึงไม่ต้องพูด
กระจากจับลมรู้มันกระเด็นผู้ขาเลยอยากให้คนอื่นเขาเจ้าเข้าใจ
มึง มึงไม่ต้องพูดหรอกตัวเนี้ย อ่ะอ่ะ อ่ะอีชมพู่มันหัวเราะอยู่นะนะ จะไปฝึกเนี่ยนะหลวงตาถึงพยายามพูดเรื่องอานาปานสติสมาธินะมีคุณอันนั้นอันประเสริฐ
เจ้าค่ะ
พระพุทธเจ้าทิ้งสมบัติไว้ให้โลกไว้ให้พวกเราเนาะ นะ นะเป็นสมบัติที่โอ้โหไม่รู้จะอะไรมาพูดถึงเรื่องอานาปานสตินะ อ่านะ นะ เพราะฉะนั้นอ่ะ ยอดแห่งกรรมฐานทั้งมวล นะ นะทางสายเอกศีลสมาธิปัญญานะ อ่าผู้ใดฝึกอานาปานสติสมาธินะบริบูรณ์สมบูรณ์แล้ว สติปัฏฐานสี่ย่อมบริบูรณ์ นะ โพชฌงค์เจ็ดย่อมบริบูรณ์วิมุตติย่อมบริบูรณ์นะ เพราะฉะนั้นหลวงตาก็พูดอยู่อย่างเงี้ยเรื่องเก่าๆดำๆเดิมๆซ้ำๆซากๆอะนะเรื่องอานาปานสตินะ ไปที่ไหนก็พูดอยู่วัดก็พูดนะ อ่า ไม่มีไม่มีสิ่งอื่นหรอกที่ธรรมะเนาะมันก็เรื่องเดิมๆมาเนาะ นะแต่เนี่ยยายยายอะไรนะ ยายละเอียดละเมียดละไมเนี่ย นะ ไอ้คนนี้ไม่ใช่ว่า นะ ไม่ใช่ว่าจะไปโยกลงใครง่ายๆนะ ยายคนนี้ดื้อด้านมาก นะ นะเป็นคนที่ดื้อด้านเป็นคนที่โอ้โหแข็งกระด้างมากไม่ยอมไม่ลงใครหรอก นะ จำไว้ แต่กูไม่ค่อยจะพูดถึงรายละเอียด ด้านนี้ แต่เนี้ยเป็นคนที่พูดง่ายๆว่าเชื่อเชื่อในตัวเองอะ มากเกินไปจนเป็นทิฏฐิตัวนี้ จะมาลงนะไม่ยอม นะไม่ยอมเพราะอานาปานสติพ้นทุกข์ตัวเนี้ย นะ นะ นี่ก็ถึงตามมาอย่างนั้นนะอุบลนั่นนะ
เจ้าค่ะ
ตอนนี้เป็น เอฟ ซี กูแล้ว เพราะอะไรล่ะเพราะเราจะเป็นกลุ่มของอานาปานสติเราจะเป็น อ่าอะไรล่ะนะเป็นกลุ่มของกองทัพธรรม นะใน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 สมัยนี้ในยุคนี้เนาะ เราจะพากันข้ามพ้นออกจากทุกข์ออกจากวังวนแห่งการเกิด นะ การเกิดที่แท้จริงคือการเกิดแห่งตัวกูเกิดอารมณ์นี่แหละ
เจ้าค่ะ
ทุกวันนี้คนเป็นทาสของอารมณ์
เจ้าค่ะ
นะ นะเพราะคนลืมตัวไงไม่อยู่กับตัว ไม่รู้สึกตัว ไม่อยู่กับลมนะ สำคัญที่สุดคือลมหายใจนะ นะ เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่หลวงตาพูดวันนี้ก็ขอกี่กี่นาทีละ เอาสามสิบนาทีพอแล้วเนาะกับการถ่ายทอดสดแล้วคุยกันนอกรอบดีกว่าเนาะมันดี เนาะก็ขอสาธุการด้วยเอาแค่นี้ก่อนนะครับ